ใหม่ๆอยู่เลยนะครับสียังไม่ได้แห้งเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเทรลเลอร์ใหม่ เครื่องใหม่นะครับแล้วก็หางมือสองบิ้วนะครับ อะไรนะครับเงียบๆสุดจิ๊บ โอ้ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สียัง นืดๆอยู่นะครับยังไม่ แห้งเลยนะครับ เอ๊ะไม้อะไรนะครับ มารางหรือเปล่า คันนี้น่าจะหมด ไม่น้อยกว่าแสนกว่าบาทครับ อ้าวสวัสดีพี่เอ็ม
สวัสดีครับโอ้เจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ มารีวิวคันนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ ไม่แกะกล่องนะพี่เอ็มนี่ ดิสเบรกนะครับ สุดๆไปเลยนะครับ
ผู้ใหม่ทั้งคันเราจะเป็นโครงใช่ไหมครับ
ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ
เครื่องก็ใหม่หรอก
อ๋อนี่นะครับโครงที่ว่า มือสองบิวนะครับตัวนี้โครง สอบถาม เจ้าของมาว่า 13,500 นะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่า ไปสั่งมาจากเพจไหนนะครับ แต่มันเป็นโครงรุ่นเก่าอยู่นะครับนี่ อ๋อเป็นยันมา TF 150 NL นะครับ โอ้
ออกมานานยังครับเนี่ย
นี่
ออกมานานหรือยังครับ
คันนี้นะครับ
ออกมานานหรือยัง
มันหมาด ใช่ไหม เท่าไหร่นะครับเนี่ย ฮะ ตัวไหน 4,800 ย่างบ่ โอ้ คู่นี้บ่ ปาด 4,800 เลยนะครับนี่ดู นะครับดอกยาง ลึกๆเลยนะครับโอ้ จับไม่ได้เลยนะครับนี่ ลื่น นี่ เป็นกระทะ ขอบ16ของรถ กระบะนะครับแปลงเป็นซีรูนะครับ ยันมา150งาน อินโดนะครับ นี่6 นิ้ว ใหม่ๆเลยนะครับ โอ้ ทำสียัน
155 นะครับ
ลูกรอกครับ
แพ้จัดนะครับ ยันพร้อมนะครับ รถกระบะด้วยนะครับ
ระบบเดียว สายพาน เดาก่อนนะครับเดี๋ยวดูพอ ประมาณ75หรือ76ไหมนะครับเดี๋ยวหมุนดูก่อน อ๋อเห็นแล้วนะครับ ไหน
จอดคู่กันนะก็ทางนี้จะเป็นยันมานะครับ
เบอร์เท่าไหร่ โอ้74นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ สายพานเบอร์74นะครับนี่ นะครับ6 นิ้ว หลังก็7 นิ้วนะครับ ใช้สายพานเบอร์74 นะครับ
เราทำเครื่องมายังครับคันนี้เครื่องสปริงหรือยังครับ
เดิมๆครับเพิ่งแกะมาเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นมือหมุนหน้านะครับ มันจะดีอย่างนี้นะครับ ใช้สายพานสั้นได้ไม่หนักหน้านะครับ
เป็นเซลล์ด้วยไหมครับ
ไม่เป็นเซลล์ครับแต่ว่าถ้า
เป็นเซลล์ไหมครับนี่
ไม่เป็นเซลล์ครับแต่ว่าถ้าอยากได้ก็
โอ้ติดต่อได้นะตัวนี้เท่าไหร่
นี่ โอ้เจอบาวัดเลยนะครับ อ๋อนี่นะมัน
ประมาณนะครับประมาณ 150
เยิ้มนะครับ มี
ตัวนี้เป็นอินโดหรือไทย
แบบยืดหยุ่นด้วยนะครับ
อินโด
เบรกนอกนะครับ ปกติตัวนี้มันจะเป็นเบรกในก็แปลงเป็นเบรกนอกนะครับ
ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับค่ายนี้ก็ติดต่อหา บ่าวเอ็มได้นะครับ
ไอ้ยะ
ทาง
ไปที่ร้านเลยก็ได้ครับ
เพจนะครับ บ่าวเอ็มคุยได้นะครับนี่คูโบต้าก็ได้นะครับบ่าวเอ็มเนี่ยคุยได้ทั้ง
นี่
ค่ายนะ
เทเลอร์น่าจะเป็นส่งของช่างคิดนะครับ ช่างที่ผมเคยไปถ่าย ยำฟางวันนั้นนะครับ เนี่ย กว้างกว้างนะครับ ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับมัน มาดนะครับ อ๋อมีเยิ้มหน่อยนะครับ น่าจะ ออกมาจากซีล อ๋อ เนี่ยตัวนี้นะครับ ซีล โมเล่ โอ้เอาซีลใส่อย่างงี้นะครับ ไม่มี ซีลกันฝุ่น โอ้ยางสุดยอดเลยนะครับ หนักน่าดูเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ นำเรียนไปยังคณะสายบุญทุกท่านนะครับ วันนี้